สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะที่จังหวัดน่านเด้อพี่น้อง โอ้ย ยังมีหมอกอยู่ค่ะ พุ้นน่ะหมอกไหม เบิ่ง เบิ่ง หนาวบ่หนาวเบิ่ง พุ้นน่ะหมอก ควันออกปากนะคะ โอ้ อากาศดีบักคักเลยค่ะ ตื่นยามมื้อเช้าค่ะ เฮามานั่งหมอกนำกัน ก็กี่โมงแล้วคะน้องไอซ์ นี่กี่โมงแล้วคะ เบิ่งหมอกค่ะ นี่ มื้อนี้นะคะ เราตื่นเช้ากันที่พิชามนโฮมสเตย์คือเก่าค่ะพี่น้อง หม่องเก่า <coughs> โอ้ย ขออนุญาต <coughs> แม่เจี๊ยบก็ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านะคะ มารับบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าค่ะ หมอก อากาศดีดีพี่น้อง พุ้น ข้างหน้ามีเขา <laughs> มีเขาแต่บ่มีเฮาคือเก่านั่นล่ะ พุ้น เห็นบ่ภูเขา เว้าแล้วแม่เจี๊ยบก็อิจฉาคนแถวนี้อยู่เด้เนาะ อุ้ย หญิง เธอนำฉันมาหยัง เออ เธอฝันหยังบ่เมื่อคืน
ถ่าอยู่หั่น มันถอดปลั๊กออกเนาะ
<laughs> บ่ฝันเลย
จะมานำหยัง ข้อยมานี่สามรอบ
<laughs>
ข้อยมาถ่าพระ
เอา เธอสิมาใส่บาตรติ
บ่ พระอาทิตย์
หาไม่
ไปโทรถามเพิ่นแล้ว
ว่า
จักหน่อยเพิ่นสิขึ้นมาเพิ่นว่า
พระอาทิตย์บ่
แม่น
เบิ่งภูเขาไหม อยู่เนาะ เขาเจ้ามาอยู่แถวนี้เนาะ โอ้ เบิ่งน่ะ เอ้า แม่นหยังคั่นน่ะ เฮ็ดปุกชึกอยู่
อ๋อ แม่นเจ้าเอาที่แรกเนาะ เขามาว่าเขาจะมา เอา เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่แม่ใหญ่ เขาว่า
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์ น้องไอซ์
จนว่าได้คุยกันเรื่องอันงัวไหม รู้ว่ามันตายแล้วพะนะว่า ข้อยเลยแนมมึง เอ้า ข้อยว่ามันแม่ใหญ่จ๋อ ข้อยว่า แล้วแท้มันน้องไอซ์เนาะ
เออ ตัวว่า เอา คันแม่นบ้านเฮามันสิยังบ่เอา ตัวว่า
อิหยัง
เขาเจ้าบ่เอาเขาเลยเด้
เออ เขาเป็นตาที่ตนมัน
แต่ว่าผักเหมือนก็ยังไม่ไปไหนเลยนะ
เขาจะเอาไว้อย่างนี้เลย คือเลี้ยงจังซี่ไปจังซี่เลย
เพิ่นล่ามเด้นี่
ล่ามอยู่บ่
ล่ามแล้วเนาะ
แล้วมันบ่หนาวบ่ซั่นเด้
อ๋อ หนาวตัวเนาะ
โอ้ เบิ่งให้เพิ่น
บ่ได้เนาะ
เนาะ น่าสงสารมากเลย เบิ่ง เบิ่งแน่ อยู่ แต่ว่า หรือว่ามันชินกับอากาศ
ตื่นขึ้นมากินหญ้าต่อเฉยพุ่นละเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหนังน่ะ
แม่น มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะ ก็เลยว่า เออ เขาเจ้าบ่ คันแม่นอยู่บ้านเฮานี่บ่เอ้ย ยังแต่เขา
เขาเจ้าปลูกอีหยังวะ ผัก
ผัก น่าจะเป็นผักนะ เจ้าคือปลูกคือกันไปเบิดเนาะมึงเนี่ย
เอ้า
พู้นฮอดพู้น
เคยเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดนำกัน
พู้น พู้นฮอดพู้น
จะเห็นเขาขายของว่าซั่นนำหนทาง หม่องใดขายบักส้มก็ขายบักส้มหลายๆ ร้าน จักแม่นร้านใดสิได้ขายนั่นน่ะ
เนาะ
ข้อยก็ยังงึดอยู่ หอมแดงอยู่แถวศรีสะเกษเรียงกันเป็นกิโล เว้ย
หอมแดง นำถนนน่ะ หอมแดง แล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดเหล้าใส่พุ้นเด้ หอมแดงบ่ธรรมดาเด้
24 ยังไง หอมแดงอยู่ยางชุมนะพี่
เอาเข้าไปขายตรงนั้นแหม เส้น 24 น่ะแหม
ว่าเส้นสุรินทร์บุรีรัมย์น่ะ
เออ
น้องไอไม่เห็นเหรอ เขาเจ้าทำ เฮ็ดเป็น เขาเฮ็ดเป็นเหล้าใส่คือข้าวนี่เด้ หอมแดงเขาเจ้าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่
อันหม่องปลูกมันนั่นยังอยู่ยางซุมน้อย แถวยางซุมปลูกบักพริกมันนั่นแหละ บัดอีปาดทงมังเขาเอิ้นแถวนั้น
บุ้ย มันคือฮู้จักแต่
เอ้า บ่ฮู้จักในเนาะ ป่าขี้ข่อยเนาะ
ตีนี่
ข่อยไปเบิ่งหมอลำ เจ้าฮู้บ่ความชั่วข่อย เดี๋ยวข่อยเว้าความชั่วข่อยสู่ฟัง เขาไล่ตีพวกข่อย ข่อยขี่รถมาข่อยสูนแฮงเนาะ เขาเจ้าตากบักพริกไว้ข้างทางเลย ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาข่อยเอาตีนกวาดเลย
กวาดบักพริก
เออ กวาดบักพริกลงข้างทาง มันเลยสูนแฮงเนาะ ถืกไล่ตีเนาะ ปาดโธ่ว่ะ
ซั่วคักเอา
ซั่วคักแล้วข่อย
เขาบ่ได้เฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดเขา
ว้าย กับบ้านมันตีข่อยเนาะ
บ้านหยังคะ
พุ้นละทางมันอีปาดทงมังทาง
น้องอีปาด
เออ นั่งทางยางซุมน้อย ทางอีหยังหม่องเพิ่นปลูกบักพริกบักพาย
บักพริกอะสวนตะวังนะ
โอ้ย สวนตะวังไว้ตี้ เราสิบ่นึ่งข้าวสู่กินตี้ เราบ่กวาดพริกแล้วติล่ะ ขี้ออก เหี่ยวออก กินแล้วน่ะ
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีเด้เนาะ เขาเจ้าก็บอกมันกินนี่ขี้นี่เยี่ยวนี่เด้อ เจ้าก็สิว่าเด้เนาะ <laughs> แม่น แล้วมันก็เป็นอันนั้นเลยเด้อบัดนี้ ผู้ใดผู้ใดบ่ มันก็เป็นปุ๋ยเลย บ่ต้องขนยาก
ขี้ใส่ไฮ่ใส่นา แต่ว่ามันบ่เป็นปุ๋ยเลยเอ้ย มันเป็นจังซี่ มันเป็นอยู่ แต่ว่ามัน
มันบ่ได้หมักมันบ่
มันบ่ได้หมัก คืออย่างอยู่ในคอกไง มันบ่เป็นฝุ่นนะ มันบ่ได้เหยียบได้ย่ำบ่
ไปเหยียบให้เขาไหมคะ
ไปติล่ะ
ต้นอะไรนั่นน่ะ กินได้ไหมนั่น
คันข้อยเว้าเจ้าสิเชื่อข้อยบ่ล่ะ
ต้นหยัง
ต้นมะพร้าว
เฮ้ย
นั่น ข้อยเว้าก็บ่เชื่อ
บ่เชื่อเนาะ มันบ่แม่น มันเป็นต้นอีหยังวะ
ต้นว่านไฟ
ฮะ มันเป็นอะไรแม่ เหมือนว่าเขาจะ
ต้นข้าวโพด
ข้าวอะไรที่มันกินได้ มันกินได้อยู่เด้
นี่บ่
เออ
บ่อยู่ว่า
มันเหมือนมันจะ มันอีหยังวะ
ข้าวภูเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อะ ถ้ากินไม่ได้เขาจะจ่งไว้ทำไม แม่นบ่ เขาเจ้าสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
งามเด้
บ่ดอก
โอ้ พระอาทิตย์ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ขึ้นไป
ถ้าจ่งไว้เพื่อแบบว่า ให้มันก่อหน้าดินไง บ่ให้ดินสไลด์
แม่นบ่
มันอีหลี เขาเจ้าสิปลูกพวกตะไคร้พวกอันนี้ไว้ อันนี้ศาลาเด้นี่
ศาลาเลยบ่
ที่ผ่านมานั่นคือศาลาเลว
อันควันหอมๆอยู่นั่นแม่นหมอกหรือแม่นหยังหั่นน่ะ
เขาเจ้าสูบยา
เฮ้ย
เฮือนนี่บ้านนี่เขาเจ้าชวนสูบยา
แม่นบ่ แต่ว่าหมอก
เขาเจ้าก็ดังไฟนึ่งข้าวเบิดบ้านนี่
โอ้ย เว้าไปสู่
ไม่ฮ้อนเฮียน อ๋อ ว่าหั่นเตาถ่านเท่าหั่น
เด้
เตาถ่านพ่อใหญ่บุญมาแน่นั่น
อ๋อ เนาะ
เฮียนพ่อใหญ่บุญมา
อ๋อ นี่ล่ะ พี่มางวดก่อนพี่ก็มักมานั่งนี่ พี่มักฟ้า มัก มันงามแหม แหม
ข้อยก็มักคือกัน งาม เด้
โอ้ย มันหมอกหรือมันอะไร
ข้อยมักเขาอะ แต่เขาบ่มักข้อย
เอ้า
เอื้อยก็มักเขาอยู่ เขาก็บ่มักเอื้อยคือกัน
โอ้ ตีนนอนมากินแล้ว
เขามีเขา แต่เขาบ่มีเอื้อย พู้นน่ะ
เออ หนูบ่มีไผ เออ
เออ ข้อยลืมไปว่ะ
ฮะ
ข้อยมีเมียแล้วนี่ว่ะ
โอ้ย ปอบมึง <laughs> ว่ากันกินปอบมึงตายคัก <laughs> ตายคัก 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 เอ้ย
ว่าแล้ว
สาระบ่มีเลยนะเฮาเนาะ
มีอย่างเดียวล่ะ สาระเดียวล่ะไป เบอร์
เบอร์ดึก
เบอร์ดึก
มาหันเบอร์ดึกเด้ มาหันเบอร์ดึกเด้ บัดนี้เบอร์ 4 แล้ว
เบอร์แทงก่อนอะไรบ้าง เบอร์ 8 แล้วเนาะ ห่วย หาเสียง
เบอร์ 3 ได้บัดนี้ เบอร์ 3 ได้บัดนี้
ได้ยินจะสองคำไปแล้ว
แบบข่อยนี่แนมนำพี่เนาะ รถหาเสียงแหม ป๊าด
อุ้ย ควันออกเลย ออกปากสิพี่เลย
สูบยาเด้ สูบทั้งอยู่ในปอด ถึงเอาออกมา ตอนนี้
เบอร์ดึก
ความน่าจะเป็นนะ พระอาทิตย์นี่ ปกติแล้วมันสิขึ้นจังซี่แม่นบ่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิแล่นอ้อมโคกจังซี่บ่จักเด้อ
บ่ดอก
มันสอดนะ
เพิ่นบ่ทันขึ้นซื่อๆ มันหมอกหลาย ตอนนี้มันกี่โมง
โอ้ย ก็ 7 โมงแล้ว 7 โมง 14 อะ
เอา คือมันคือบ่ขึ้น บ่มีพระอาทิตย์ติ
ว้าย เว้าไปทั่วแท้แม่ จะเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
บ่ มันครึ้มพระอาทิตย์บ่มีติมื้อนี้
มันสิครึ้มจังได๋ พุ้นแดดเปรี้ยงๆ อยู่ทางพุ้น มันคาภูเขา
เตรียมอาหาร
หึ แม่นหยัง
เบอร์ดึก เบอร์ดึก ดึก ว้าย คุยอ่างโลดละเนาะ ได้หลายกว่าแล้วเนาะ ฝากนำแน่ครับนั่นล่ะ <laughs> ไปนำหารถฟ้ายังมาส่ง
เออ
บับขึ้นรถดอก
เพิ่นน่ะ
อย่าถ่าเบิ่งพระ
ได้ยินข่าวว่าเพลงนี้ออกมาโดนปานใดล่ะคะ
ว้าย ต้นปีกว่าแล้ว โอ้ย ว่าปีสิเข้าซองแล้ว
เออ ฟ้ายังบ่ส่ง
แม่น อีหยังนี่เอ้ย
ฮะ
โอวัลตินบ่
ตรง
ขอบคุณครับ
มีโอวัลตินก็เลย มันมีซ้ำนั่น
น้ำร้อนไปเลย
ไว้
น้ำเย็น
โอ้ ถ่าพระอาทิตย์เพิ่นคือนานมาแท้นอนะคะ
ไปบิณฑบาต
โอ้ย แม่เจี๊ยบมาถ่าพระอาทิตย์ อยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้น บ่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจักเทื่อ
พี่น้อง พี่น้อง เอิ้นหยังครับนี่ ผมเห็นแบบเขาเจ้าเอาแต่ไว้แต่ใส่ของ ยามเขาเจ้าไปไฮ่ไปนา มันพายใส่หลังอะนะ มันสิพายสู่เบิ่งเด้อ เมื่อคืนก็พายอยู่ นี่เพิ่นพายจังซี่แหมพี่น้อง เขาเจ้าเป็นคนเหนือ เขาเจ้าจะไปเก็บยอดชา
เออเนาะ
เขาเอิ้นหยังนี่พี่น้อง
กะต่าเหรอเนาะ
โอ้ย บ่แม่นกะต่าดอก
สิกะต่าเหรอ เอิ้นบ่กะเอิ้นกะต่า เอิ้นหยัง
พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเขียนเด้อว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
กะต่า
บ่แม่นกะต่าดอก กะต่ามันก็สิมีหูหิ้วเลยเว้ย
อะไรนะ
ฮะ
กะยัง กะยัง กะยัง
กะยัง
กะยัง กะยัง กะยัง ยังน่ะ เออ
ยัง กะยัง
โอ้ย ปากเหม็นเลย พ่อเรา คือปากเหม็นเลย แต่บอก